สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการเปลี่ยนลูกลอยแทงน้ำใต้ดินนะครับ วันนี้ซื้อแบบเป็นสแตนเลสมา นี่ แบบนี้ดีครับไม่มีเข้าสนิม ใช้ทนใช้ทานใช้นานหลายปี เน้นนั่นคือของเก่ามัน นี่เลยเห็นไหมสวยมากไหม สวยจริงๆ
ทองเหลือง
มันก็หมุนแล้วมันหลวม
โอ้ มันเหลวแล้วมันมีต้นอะไร ไม่ค่อยเลย
คิดว่า เนี่ยไม่ใส่ไปไหนนะ โอ้โหมันฝืดมากเลยเนี่ย
ต้องรออย่างเงี้ยแม่ง
เลดหมดทั้งตัวเลยครับเนี่ย
ไอ้หาเนี่ยทองเหลืองเนี่ยหางมันขึ้นสนิมเนี่ย ตัวละกี่บาท
พันสองเนี่ย
พันสองห้าสิบบาทครับ
เอาไขควงไหม
หลงเลยหลงเลยก็ หมดเลย ขึ้นที่ไหนร้านข้างนอก
เออปากน้ำเลย
เออ ยี่ห้อ เปิดไฟมืด
จุดนี้ จุดนี้ เออสว่างเลย ยิบ โอ้โห ไกลเลยหมดแล้ว เห็นไหม
ไหนลูกปิ้งเป็นยังไง
มันเป็นปิ้นเห็นไหมเลท แข็ง
ยิงออกเลยพลาสติก
เดี๋ยว เราใส่ท่าไหนครับท่าเดิมไหมหรือว่า
อืม
เราใส่ท่าไหนลูกลอยลูกโป่ง ใส่ท่าเดิมไหม
หงายขึ้นหรือหงายลงอ่ะ
ใช่
ดูลองดูกะกะดูดิว่าหงายหงายขึ้นอ่ะ ว่ามันขนาดไหนวะ แต่หงายขึ้นอ่ะมันจะดีกว่า
ใช่ใช่
ไม่ล้นหรอก
อืม ประมาณนี้ถ้าหงายขึ้นนะ
เอาหงายขึ้นไหมครับ
หรือจะเอาลง
หงายขึ้น มันยังพออยู่ ไม่ล้นหรอก
ครับ
อันนี้แน่นไหมครับ
แน่นแล้ว
กลัวมันร่วงเลย
ใส่เท้าเลย
ไม่ต้องทำแน่
อันกลับมาหน่อย ใส่ โอเคครับแล้วมาแล้วมา ไม่ติดไอ้ตัว เปล่า เยอะเยอะก่อน เออ อีกนิดนึง แล้วเข้ามาพอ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  โอเค
ไม่น่าจะล้นอ่ะนะ
ไม่ล้นครับ
เออ
เพราะว่า
แค่นี้
น้ำมันอยู่ระดับนี้
อืม
แล้วท่อห่างกันประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
แล้วไอ้ตัวนี้เอาไงปั๊ม
แต่ซ่อมเมื่อไหร่เดี๋ยวซ่อมมันก็จะลบกลับไป
อ่า
ลองเทสดู
นี่จะซ่อมอะไรอีกอ่ะ
ปั๊มตัวเดี๋ยวให้ผมเอาไปลอง test ก่อนไหมครับสักสัปดาห์หนึ่งผมเอาไปใช้
เออ
รดน้ำต้นไม้รดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าอาการมันจะหายไหม
ว่ามันจะ
เออ
เออ
ขาดไหมอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ไม่มีอะไร สวิตช์